ทุกคนตอนนี้คือแบบว่าพี่มีเงินในบัญชีอยู่ประมาณ100,000 บาท แล้วมันบอกว่ามันจะมาร้านทานากะซุยซันกูถามจริงๆร้านเนี้ยแล้วไหนอาหารอยู่ตรงไหนวะ
ร้านเนี้ย เดี๋ยวดิกูขำว่ากูพูดไม่ออกเลยเอางี้ดีกว่าให้เขาจัดเมนูพิเศษของร้านมาเลยดีกว่า
ได้
ได้
แล้วแบบว่ามีงบ100,000พี่มีเท่าไหร่ใส่มาให้หมด
ได้ค่ะ
ได้
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ไม่ผมพูดไปแล้วผมกล้าจ่ายครับทุกคนทุกคนดูดิผมจะจิ้มวาซาบิกินให้ทุกคนดู ผมไม่ได้แอคอยู่แล้ว
อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะเนี่ย
จิ้มเลยครับ
เดี๋ยวโยโร่ อร่อยว่ะพี่แบงค์ จิ้มเลยวาซาบิเนี่ย
ก็จิ้มวาซาบิเนี่ย นิ่มว่ะ
เนาะ
เฮ้ยของเขาเฟี้ยวอ่ะเฮ้ยอันนี้เฟี้ยวเฟี้ยวทุกคน
อร่อยเนาะ อันนี้คือรวมทุกอย่างใช่ไหมครับ
รวมทุกอย่างค่ะ
หมดเลยนะครับ
ทั้งหมดเลยค่ะ
พี่คิดผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดค่ะ
คิดใหม่ไหมพี่คิดใหม่ไหม
ราคานี้เลยค่ะ
เฮ้ย
ใช่
ไอเฟรม
เอาง่ายๆกูผมสั่งเต็มที่นะ
โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปทุกท่านเลยครับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้ว Infinity Bank นะครับผมคือวันนี้ผมอ่ะมีอะไรพิเศษ
แบงค์นะครับผม พิเศษอะไรพี่
กูซื้อบ้านใหม่
โหทุกคนดูครับ
เนี่ยครับทุกคน
เฮ้ย
ราคาประมาณ20 ล้านแบบชิวๆ
เดี๋ยวก่อนแต่ว่าทำไมบ้านมันเขียนว่าสปาวะ
นี่แหละบ้านกู
เฮ้ย อย่าบอกนะวันนี้พี่จะมานวดกับผมอะ
เปล่า
อ้าว
ตั้งใจจะพามานวดแต่ก่อนที่จะนวดวันนี้คือแบบว่าตั้งใจจะพาครอบครัวครับก็คือมีพี่ไอเฟรมคือตอนนี้เป็นครอบครัวแล้วมีพี่ไอเฟรมไอแพร แม่น้องเกดแล้วก็น้องเกดนะครับ
6 คน 6 คน 7 คน
ประมาณนี้ก็คือแบบอยากพามากินอาหารแพงๆเอาแบบกูมีงบ100,000
ใช่เหรอ งบ100,000
จะเลี้ยง
จะเลี้ยงจริง
จะเลี้ยงมึงด้วย
เอางี้ผมมีที่ดีๆที่หนึ่งที่แบบว่าแบบอย่างที่เห็นได้ชัดเลยคือ คลิปของแพรพี่ชอบกินอูนิชอบกินอาหารอะไรที่มันเป็นญี่ปุ่น
กูชอบพวกไข่อะไร
วันนี้ผมก็เลยพาพี่มาที่ศรีราชา จังหวัดชลบุรี
เย็ดโด
และทีนี้
ที่นี่ตอนนี้เราถึงแล้วนะ
ถึงแล้วแต่ว่าทีเนี้ยคือมีร้านอาหารหนึ่งแนะนำแบบว่าร้านอาหารเนี่ยเป็นอาหารที่ signature มากแล้วแบบว่าเป็นบรรยากาศญี่ปุ่นอ่ะใครมาเหมือนแบบว่ายกญี่ปุ่นมาอยู่ชลบุรีอ่ะ
เฮ้ย ใช่เหรอ แล้วของพวกเขาที่เขามากินนี่สดหรือเปล่า
โอ้โหสดใหม่เอี่ยมเลยคือเข้าไปหน้าร้านใช่ไหมจะเห็นของสดเลย
เอากูถามว่าเงิน 100,000กูคุ้มไหม
ผมบอกนะ100,000อ่ะทอนเยอะด้วย
ใช่เหรอไม่แพงด้วยเหรอ
ใช่ราคาไม่แพง
เอาง่ายๆกูไม่ซีเรียสเรื่องเงินแต่เราจะไปดูความอร่อยของเขางั้นเปิดวาร์ปไปเลยเดี๋ยวพาไปเลย
โอเคเปิดวาร์ปเลยดีกว่าไป
ไป
โอเคครับ
โอเคครับเราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนพี่แยกวันพูดนะครับทุกคนตอนนี้คือแบบว่าพี่มีเงินในบัญชีอยู่ประมาณ100,000 บาท แล้วมันบอกว่ามันจะมาร้านทานากะซุยซันกูถามจริงๆร้านเนี้ยแล้วไหนอาหารอยู่ตรงไหนวะ
ร้านเนี้ย เดี๋ยวดิกูขำว่ากูพูดไม่ออกเลยก็คือร้านเนี้ยคือผมเคยมากินกับแพรแล้ว
ฮะ
และร้านเนี้ยอร่อยมาก
ใช่เหรอ
แล้วพี่มีงบ100,000เนี่ยผมก็เลยแบบว่าเดี๋ยวจะจัดเมนูที่บอกว่า signature มากแต่ก่อนอื่นเลยผมว่าเราเข้าไปดีกว่านะฮะ
ไม่แต่ว่าก็ให้ผู้ใหญ่เข้าไปรอกันหมดแล้ว
ผู้ใหญ่ตอนนี้ก็พาผู้ใหญ่มาเลี้ยงด้วยพี่แบงก์ก็แบบ
ใช่
งบ100,000อะเนาะ
ใช่คือแบบ <laughs> คือรวยอะครับก็แบบเสียภาษีถูกกฎหมายอะ
มาเข้าดีกว่านี่ดูบรรยากาศร้านนี่เหมือนญี่ปุ่นแท้
ร้านเขาสวยมากเลยว่ะทุกคน
เฮ้ ทำความเคารพด้วย
เอ๊ะทำความเคารพ
เดี๋ยวก่อน
ทำความเคารพไอ้เหี้ยคือผมเป็นคนแบบว่ามีสัมมาคาราเต้ครับ
ไม่ได้ถ่ายเขาว่า อย่างที่บอกเลยเมื่อกี้พี่ถามว่าของสดเปล่านี่พี่ดูนี่ของเขานี่เรียงกันเลยสดสดทั้งนั้นนี่
ใช่เหรอ
หอยที่เรากินวันนั้นวันนี้จะได้กินวันนี้
เฮ้ยอันนี้คือหอยอันใหญ่ที่เราเคยได้กินไว้ทุกคนไอ้นี่ตัวละประมาณ3
หอยนี่แหละ
ล้านกว่าว้าวไม่ใช่ละ
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เลยเหรอ
ตัวเท่าไหร่
ไม่รู้ยังไม่ได้ลองกินอันนี้
เอาเหรออ๋อนี่อันนี้คือพี่เขาถ้างั้นผมแบบว่าอยากจะถามว่าคือผมแบบมีงบค่อนข้างที่จะสูงอยู่พอสมควรอยากได้อาหารแบบ signature เพราะไอ้นี่มันโม้เคยนี่มันโม้ว่าที่เนี่ยของอร่อยมาก
ไม่พี่เอาแบบว่าเอาแบบ เอาอร่อยอร่อยกว่าวันนั้นอ่ะพี่เอาแบบว่าเอางี้ดีกว่าให้เขาจัดเมนูพิเศษของร้านมาเลยดีกว่า
อร่อยแน่นอนค่ะ ได้
ได้
แล้วแบบว่ามีงบ100,000พี่มีเท่าไหร่ใส่มาให้หมด
ได้ค่ะ
ได้
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ไม่ผมพูดไปแล้วผมกล้าจ่ายครับทุกคน
ก็เลยนั่นแหละก็เอาเมนู signature มาแบบที่ดีที่สุดแล้วทีนี้ดูบรรยากาศร้านนี่ดู
ได้ โอเค สวัสดีครับ คือแบบไม่ได้อะไรอยู่ละก็คิดเอาแล้วกันว่าแบบว่าเนื้อเขาดี
เป็นไงบอกแล้วเหมือนญี่ปุ่น
ไม่ใช่เอางี้งั้นมึงพาคนดูไปดูเลยว่าที่เรากินกันเนี่ยมันแพงจริงๆไหมแต่มึงไม่อยากไปนะจริงๆมึงอยู่นานละไปมึงเดินไปข้างหน้าจ้ะไป
อะไร เดี๋ยว เฮ้ย ให้อยู่นานๆกว่านี้ก็ไม่ได้อ่ะทุกคนนี่เราจะบอกให้นะครับอาหารญี่ปุ่นที่นี่นะครับผมเป็นอาหารที่ทำสดๆจริงๆนี่อันนี้เขาก็เป็นคนทำนะครับนะนี่เห็นไหมนี่ อันนี้ทำใหม่สดๆเลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ทำใหม่สดๆเลยเห็นไหมโอ้โหนี่ปั้นกับมือมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เราจะเป็นsignature
เป็นไง
ของร้านเราจะไม่ใช้คนปั้น เราจะมีซูชิ machine
มันคืออะไรอะพี่ซูชิมาชี
เป็น หุ่นยนต์ปั้น ข้าวซูชิค่ะ
เป็นเครื่องปั้น
จะออกมาเป็นก้อนเลยค่ะ เป็นเครื่องปั้นข้าว
ถ้าเปรียบเสมือนบ้านเราก็คือเครื่อง CNC
ค่
อ๋อก็คือ
ส่งเข้าไปปั๊บเขาจะออกมาเป็นรูปร่างแบบที่เรานี่เลย
ะ ค่ะ
เฮ้โคตรดีเลยอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ยแล้วดูบรรยากาศรอบๆร้านครับคนเยอะมากครับผมอันนี้คือญาติเราหมดเลยไม่ใช่ก็คือเป็นอันนี้นะครับผมแล้วก็จะมีนี่นะครับอันนี้คือเป็นเหล้าญี่ปุ่นนะคนคือผมบอกก่อนเลยว่านะครับเด็กอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับการแนะนำเกี่ยวกับเรื่องเหล้านะครับแต่ถ้าโตแล้วก็แดกได้นะครับไม่เป็นไร ประมาณนั้นนะครับพาไปดูบรรยากาศตามห้องหน่อย ก่อนที่เราจะกิน โอเคครับทุกคนก็สำหรับตอนนี้เราได้ทำการเข้ามานั่งที่ข้างในแล้วครับนี่เป็นเมียใหม่พี่เองครับ
เฮ้ย พี่มีกิ๊กเหรอ
ไม่ใช่อันนี้พี่สาวพี่เกดนะครับพี่หยอดครับก็เดี๋ยวเขาจะทำการเอามาเสิร์ฟแล้วเว้ย
อ๋อ เย้ เฮ้ยสาว โอ้ยไอ้เหี้ย
คนนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกว่า
เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมั่วอะไรไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูเสิร์ฟเลย
อะไร โอ้
อะไร นี่ครับโอ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
นี่ เมนูพิเศษเลย
เย้อันนี้คือเมนูที่มึงซักคัดสรรให้กูเลยวะเนี่ย
ใช่แล้วพี่
โอ้โหอันนี้คือเขาเรียกว่าเจ็ดเรือยอชต์
คือ เอาง่ายๆนะตามจริงเขาเรียกว่าอะไรเมนูปกติแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นเมนูรวมกันมาใช่ไหมครับ
มันต้อง
อันนี้คือแบบว่า
สั่งรวมๆมา
ใช่จัดให้พี่เลย
เย้อันนี้คือ
เอาทุกอย่างที่มีในร้าน
เฮ้ย
ไข่ปลาคาเวียร์
นั่นแหละค่อยกิน
ไข่ปลาแซลมอนในสัตว์ไม่แกล้งกู
เดี๋ยวยังมีอีกยังมีอีกเดี๋ยว
ใช่อะมีอีกเหรอ
มา มีอีกมีอีกมีอีก
ไอ้เฟรม
มีอีก
เชิญเขาเอามาให้น้องเขาบอกเจอพวกมึ งเลยปวดหัวเลย คือแบบผมรวยอะครับน้องๆผมก็เลยแบบมาเลี้ยงครอบครัวสบายๆอะ
ไม่ต้องห่วง แต่มานี่เมนูนี้นี่สุดยอดมากอลังการงานสร้างพี่เคยลงหม้อสุกี้หม้อรวมปะ
เออ เฮ้ยยังไม่เคย
โคตรใหญ่คล้ายๆสุกี้หม้อรวม
เนี่ยโอ้โหใหญ่มาก อันนี้เขาเรียกว่าเป็นซูชิ
อะไรอะซูชิ
คิวามิทาวเวอร์ซูชิ
เยส
เยสคิวาบิทาวเวอร์ซูชิแล้วหนูชื่ออะไรคะ
ชื่อ เธอ
ชื่ออายค่ะ
สวัสดีครับน้องอาย
สวัสดีครับเดี๋ยวผมไปคุยด้วยข้างนอกนะครับ
นี่อันนี้ของโปรดพี่เลยนี่ไอ
ทุกคนครับพี่โคตรชอบเลยไข่ปลาแซลมอนอันนี้คือไข่แซลมอนใช่ไหม
ใช่
นี่
เฮ้ยแล้วอันนี้อะไรอ่ะ
กินคำ
อิจิมัตสึซูชิเซตเลยค่ะ
อีเจมาซื้อซูชิเอาง่ายๆคือของอร่อยที่สุดอ่ะปกติ
มาบ่อยๆใจพี่ไม่ค่อยดีแล้วเนาะ
เราจะมาลองชิมกันดีกว่าว่า
ได้
อะไรเป็นอะไรบ้างอ่ะ
อันนี้
อันนี้อะไรนะอะไรเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะ
อิจิมัตสึซูชิ
ใช่หรือเปล่า
กูสั่งอะไร
นี่ผมบอกเลย
มันจิ้มเหรอโชยุไหม
มันข้าวข้นนั่นอร่อยแม่กินเลยกินได้เลยพี่บัวเลย
กินเลย
ผมเลี้ยงวันนี้พี่สบาย
ไหนวะลองกินหน่อย
ไม่แอคเหรอโคตรอร่อยทุกคนทุกคนมาดูใกล้ๆครับ
นี่เป็นไงเมนูนี้เด็ดจัด
อร่อย ไอ้เฟรมคนดูชอบบอกว่าพี่เฟรมกินวาซาบิได้เยอะ
นี่พี่กินได้เยอะเหมือนกัน
ไม่ใช่มึงกินให้กูดูก่อน
ก็เดี๋ยวกินที่มันอะไรชิ้นใหญ่จังอะ
เอามึงกินก้อนนี้มึงกินก้อนนี้ เอามึงกินก้อนนี้
โอ้ยเหี้ย
เอาถือว่าพี่น้องแต่บอกเลยว่าวาซาบิที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นนะครับทุกคน
นี่ กินของเด็ดเลยนี่วาซา
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มีปูด้วยมีปูด้วย
เชฟนี่คือกล้ามปูอลาสก้า
ของเด็ดของเด็ด
เฮ้ยทุกคนดูดิดูเนื้อดิครับเชี่ยอย่างนิ่ม เนี่ยกูใส่คนเลยเนี่ยดูนะครับทุกคนมาดูใกล้ๆครับ
โอ้ โอ้ยนี่ของโปรดพี่แบงค์แถมวาซาบิด้วย
เป็นไงอร่อยปะ
อร่อยเลย
นี่ทุกคนดูดิผมจะจิ้มวาซาบิกินให้ทุกคนดู ผมไม่ได้แอคอยู่แล้ว
อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะเนี่ย
จิ้มเลยครับ
เดี๋ยวมาโยนลูก อร่อยว่ะพี่แบงค์ นี่
ไม่มีน้ำนะครับ
เรามีน้ำด้วย
ลืมเอาเนื้อน้ำ
นี่พี่
อร่อยอ่ะ
นี่
ไอ้คืออะไรอ่ะ
หอย
ชาเขียวเย็นค่ะ
เฮ้ยชาเขียวเย็นมาอีกแล้ว
ของสายวันนี้เลย
อาย
ขอบคุณมากนะครับ
อร่อยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม
นี่อันนี้ลองชิม หอย
หอยอะไร
หอยแข็ง
นี่คือหอยแครงเหรอ
ไม่ใช่มันเขาเรียกว่าหอยอะไรไม่รู้อ่ะพี่เคยกินไหมที่มันเป็นอันน้อยๆอ่ะ อันน้อยๆอ่ะแต่นี้มันอันใหญ่ลองกินดู นี่
นี่เหรอแล้วกินยังไงก็จิ้มกินอย่างเงี้ย
จิ้มเลยวาซาบิเนี่ย
ก็จิ้มวาซาบิเนี่ย นิ่มว่ะ
เนาะ
เฮ้ยของเขาเฟี้ยวอ่ะเฮ้ยอันนี้เฟี้ยวเฟี้ยวทุกคน
อร่อยเนาะ สุดยอด
อร่อย
อันนี้ผมก็เรียกไม่ถูกอ่ะแต่รู้ว่ามันเป็นหอยอ่ะ
เอออร่อยจริง
อ่า
พี่แพรครับพี่แพรชิมดูยังครับพี่แพร
ยัง
เห็นเดี๋ยวนี้โอ้โหนี่คือแม่วันนี้แม่ทุกคนกินกันเต็มที่ ผมจัดให้เต็มที่อยู่แล้ว
นี่ อันนี้ขออนุญาตใช้มือนะครับ
ไม่ไหวแล้วต้องใช้มือทุกคน
ไม่ไหวแล้ว นี่
ไอ้ป้าเบล
อันนี้ครับทุกคน อันนี้เป็น
ไอ้ซอสหรือยัง
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกุ้งสดๆจากญี่ปุ่น
อะ
นะแต่ว่าญี่ปุ่นเขาไม่เรียกกุ้งเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
มึงรู้ได้ไงว่าเขาส่งมาจากญี่ปุ่นที่นี่ก็คือเขาส่งของจากญี่ปุ่นเลยใช่ปะ
ใช่ส่งจากญี่ปุ่นเลย
ส่งตรงมาเลยนะ
ใช่ครับพี่ของสดใหม่ทุกวัน
ไม่ผ่านใคร เย็ดเค นี่อันนี้คือ signature ของที่นี่
ใช่
ทุกคนครับมาดูครับ อันนี้คือหอยนางรมตัวใหญ่
อะไรอันนี้อะไรอ่ะ ใช่
หอยนางรม
ตัวใหญ่มากโห
เนี่ย กินเลยเหรออย่างนี้นะ
กินเลย ไปนะพี่ โหเป็นไงพี่ อะไรอ่ะ
สดกว่าที่มึงซื้อให้กูกิน
พี่กินไม่เป็นนี่มันต้องกินทั้งนี้เลยทั้งไอ้นี่เลยมะนาวเลยมันต้อง signature
สดกว่าที่มึงซื้อให้กูกิน สดกว่า
ใช่
เออ
แต่ต้องเอามะนาวไปด้วยไม่งั้นมันจะได้รสชาติกลิ่นคาวนะครับ
นะ เนี่ย นั่ง
โอ้ย
โคตรอร่อยเลยว่ะทุกคน
อร่อยอ่ะทุกคน
ไม่แอค
เอ้ยแซลมอนแซลมอนลองแซลมอนก่อนสดจริงป่ะอุ้ยดูเนื้อแซลมอนดิโคตรใหญ่เอา
อยากรู้ ลอง
ลองเลยลองเลย
นี่ครับทุกคนครับคือพี่ไม่อยากจะอวดทุกคนนะเว้ยแต่ว่าพี่รวยจริงๆเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งในขอนแก่น
เยสเศรษฐีขอนแก่น
ไม่โม้พี่ก็เลยมาเลี้ยงครอบครัวแบบชิวๆเพราะพี่ไม่เคยพามากินอะไรอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย
เฮ้ย
เลี้ยงไก่ด้วยดิยันศรีราชาเลย
เฮ้ยสดด้วย
พามากินถึงที่
เฮ้ยสดดีนะนุ่มด้วย
อร่อย
ของนุ่มด้วย
อร่อยจริง
ใช่
นี่
ผม
ทุกคนครับดู
ไม่เอา เอาไปหมด
แต่ว่าแป๊ะ
พี่ว่าแต่เราสั่งมาขนาดเนี้ย <laughs> จะกินหมดไหมเนี่ย
ไม่รู้อะ
หมดอยู่มั้งยังไงก็หมด
คนมันง้อให้มึง100,000แต่กูว่าเท่านี้ น่าจะไม่เกิน30,000ป่ะ
ถึงหรือเปล่าเหอะของที่นี่ถูกนะไม่ได้แพงมากเออ
ใช่เหรอ ของที่นี่ถูกด้วยทุกคน
มันก็พอราคาปกติอ่ะ
ไม่แต่รสชาติเขาคือเขาดีมากเลยนะเว้ย
ใช่
เออ
ขยำกินมาได้
ไม่กูพูดจริงๆไม่เกี่ยวกับคลิปนี้อร่อยจริงๆนะเว้ย
เอ้าก็ของอร่อย
เออนี่
นี่
มึงลองชิมดู
เฮ้ย
เขาว่าเนี่ย signature เหมือนกัน หัวกุ้ง
หัวกุ้ง
ใช่ กรอบมาก
กรอบอร่อย
อร่อยปะ
อร่อยพี่โอ้ยมันมากเลยเอ้า
มันคืออะไรอ่ะ ใช่เหรอ
หัวกุ้งอ่ะ
เดี๋ยวกูลองชิมบ้าง
โห
เฮ้ย อร่อยจริง
เดี๋ยวลองชิมปลาดิ โห
อร่อยว่ะ ไม่ได้อ่ะ
อ่ะของเขาอร่อยทุกอย่างมากเลยทุกคนนะเอางี้ดีกว่าพี่
ว่า
งั้นเดี๋ยวเรารีวิวให้คนดูละเราขอตัวกินกันให้หมดดีกว่า
ได้แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าวันนี้กินหมดไปเท่าไหร่
ในงบ100,000
และไอเฟรมมาเจอใคร
เราเจอใครล่ะเนี่ยก็ อย่างนี้
เจอใครเฟ
ไม่เจอใครแหมเขาก็แกล้งกันเล่นเฉย
โอเคครับทุกคนไป โอเคครับก็สำหรับตอนนี้ละ
อิ่มเตอะอิ่มเตอะ
กินหมดเลยเปล่า
หมดดิไม่เหลืออะไรละแหมระดับเราแล้ว
ไม่หรอกครับทุกคนที่บ้านพี่ยังไม่หิวแต่ไอเฟรมอะหิวมาก
โอ้ผมไม่ได้หิวนะ
งั้นเดี๋ยวเราไปเช็คอินเช็คอินเช็คอินเช็คบิล
เช็คบิลเช็คบิล
งั้นเราไปเช็คบิลกันเลยว่าราคาเท่าไหร่
ไป งบ100,000วันนี้จะหมดเท่าไหร่
พี่ครับเช็คเลยครับผม
ก็รวมทั้งหมดอยู่ที่ 6,390 บาทค่ะ
ฮะ 6,390
ใช่ค่ะ
ไม่ถูกจังวะ
ไอเฟรม
เอาง่ายๆกูผมสั่งเต็มที่เลยนะ
นี่คือเต็มที่มึงแล้วเหรอ
เออ
แต่ว่า
เขาจัดชุดใหญ่เลย
เอ้ยเอาจริงๆกูคิดไปว่ามันจะประมาณ10,000 20,000ไปทุกคน
อันนี้คือรวมทุกอย่างใช่ไหมครับ
รวมทุกอย่างค่ะ
หมดเลยนะครับ
ทั้งหมดเลยค่ะ
พี่คิดผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดค่ะ
คิดใหม่ไหมพี่คิดใหม่ไหม
ราคานี้เลยค่ะ
เฮ้ยไม่แพงนะแล้วถาดใหญ่ๆถาดนึงนี่เท่าไหร่พี่
6,000
2,900 บาท
เฮ้ย
ถาดใหญ่ๆเรือเหรอพี่
ถาดนึง
เรือด้วยค่ะ
เรือลำนึง
อ๋อเรือด้วยแล้วก็ไอ้ซุกี้มอรวมด้วย
ไม่แล้วมึงเข้าใจไหมว่าแค่ไอ้ก้ามปูอ่ะไอ้แขนมันอ่ะ
เออ
อันละ700-800ทั่วไป900เป็นพัน
เฮียใช่เหรอ
แต่ว่าที่
จริงเหรอ
ถูกมาก
เออถูกจังวะ
กูจ่ายเลยเพราะกูบอกว่ากูจะเลี้ยง
ก็ใช่ไงพี่จะเลี้ยงอยู่แล้ว
เหลือแบบ 90,000 ฝ่าถ้าแบบคืนนี้จะไปไหนก็ได้อยู่
ก็ไปเมียก็ได้หรือจะไปหาน้องอายก็ได้นะ
เอาอยู่
โอ้ยจ่ายตังค์เร็ว
โอเค นี่เดี๋ยวกูโอนจ่ายเขาเลยเนี่ยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวก่อนที่กูจะจ่ายตังค์อ่ะ
เออโอเค เออ
ไอ้ธงพวกนี้คืออะไร
ไหน
อยากรู้
อ๋อไอ้ธงพวกนี้เจ้าของร้านเนี่ยเขาเคยเล่าให้ฟังนะเขาบอกว่าธงพวกนี้ถ้าสมมติว่าเขาเนี่ย
อ่า อ่า อ่าออกทะเล
เป็นชาวประมงออกทะเลไปหาปลา
อ่า อ่า
พอหาปลาแล้วได้ปลามาอย่างสมมติว่าได้ปลาเยอะอย่างเงี้ยเขาจะชูธงนี้ขึ้นโอเค
อ่า อ่า อ๋อชูให้เพื่อนเห็นว่า
ได้ปลาเฮ้ยกูได้ปลาแล้วเว้ยวันนี้
อ๋อยัดเข้
เออมันอย่างนี้แหละ
เนี่ยแหละอยากให้พูดเพราะว่าคือบางคนจะไม่เข้าใจความหมายของร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับก็คือของเขาเป็นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวพี่ขออนุญาตจ่ายนะครับก็
โอนตังเลย
สำหรับใครนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่กดติดตามเพิ่มเพื่อกระดิ่งเพิ่มไปที่หมดนะครับผมแล้วก็ติดตาม Facebook ที่โชคบุญจันทร์แล้วก็
วงศกรทัศนานะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามร้านธนากะด้วยนะครับผมมี
ร้านเขาอยู่ที่ไหน
ร้านอยู่ที่ศรีจันทร์ไหมครับ
ศรีราชา
เออศรีราชา เอางี้เขามีเพจไหมมีเพจไหมพี่
มีเพจร้านนะครับ
เพจค่ะ
เอาพี่พูดเพจเลย
ชื่อเพจว่าอะไรครับ
เพจของเราคือธนากาซุยซันค่ะ สามารถเข้าไปกดไลค์กดแชร์ภายในเพจของเราได้เลยค่ะ
เดี๋ยวผมจะพาน้องๆไปทัวร์เลยแล้วก็กดที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับทุกคนโอเคครับแล้วไปเจอ
Okay.